หมวยเจี๊ยบ หมวยเจี๊ยบเจน ไปแล้ว bye bye
อย่าลืมซื้อนะคะเวมากค่ะ
นี่
ดีมากค่ะ กินแล้วขายดีมาก
Never Say Cutz ด้วย Never Say Cutz ด้วย
เนเวอร์เซคัทด้วยค่ะ ตัดผมดีมากหงอกขึ้นตึง
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ